ผมคนหนึ่งที่ได้เปิดประเด็นเรียกร้องให้รัฐบาล ทำประชามติสอบถามความเห็นของประชาชนทั่วประเทศ ในกรณีที่รัฐบาลมีนโยบายที่จะสร้างสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex โดยมีการเปิดบ่อนคาสิโน ถูกกฎหมายอยู่ด้วย คงจะเป็นคนแรกๆในตอนนั้น ที่ออกมาแสดงความเห็นว่าปัญหาการจะสร้างบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายต้องจบที่ประชามติ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญ ศึกษาเรื่อง การจะเปิดสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex การพนันออนไลน์ ของสภาผู้แทนราษฎร ระหว่างที่เป็นกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ ได้รับฟังความคิดเห็น ของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายสนับสนุน และก็ฝ่ายคัดค้าน รวมไปถึงได้ลงพื้นที่ไปดู สภาพการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรหรือบ่อนคาสิโนด้วย ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อได้ฟังข้อมูลทั้งสองด้าน ทั้งด้านที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผล ซึ่ง เป็นการยากที่จะตัดสินใจ เลือกระหว่างปัญหาทางสังคมกับปัญหาทางเศรษฐกิจ ซึ่งจะออก แนวทางไหนก็ได้ ด้วยความลังเล จากข้อมูลทั้งหมดนี้ผมก็คิดว่า น่าจะให้ประชาชนทั้งประเทศผู้มีส่วนได้เสียและมีผลกระทบ ต่อคนทั้งประเทศน่าจะสอบถามความเห็นของประชาชน เพื่อจะได้ข้อยุติ ผมจึงนำเรียนว่า ผมมีเหตุผลอยู่ ว่าทำไมต้องทำประชามติ โดยข้อแรก ผมเห็นว่าเรื่องนี้ไม่มีพรรคการเมืองใด ที่ใช้เรื่องนี้หาเสียงเป็นนโยบายหาเสียง อย่างเปิดเผยตรงไปตรงมาและก็เด่นชัดที่สุด ไม่มี การชูประเด็นเรื่องเปิดบ่อนคาสิโนหาเสียง สอง ในนโยบายของรัฐบาลที่แถลงต่อ รัฐสภา ก็เขียนกว้างๆว่าจะสร้าง สถานบันเทิงครบวงจร หรือที่เรียกว่าการท่องเที่ยวที่มนุษย์ สร้างขึ้นมาเช่นสวนน้ำสวนสนุก ศูนย์การค้าสถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex นำคอนเสิร์ตเทศกาลและการแข่งขันกีฬาระดับโลก ไม่มีคำว่า คาสิโน อยู่ในนโยบายเลยครับ สาม การเปิดบ่อนคาสิโน ผมคิดว่ามีผลกระทบต่อสังคมเนี่ยสูงมาก เพราะเมื่อมีผลกระทบต่อสังคมสูงมากแบบนี้ต้องถามความเห็นของ ผู้คนในสังคม ว่าคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ สี่ การเปิดคาสิโนก่อให้เกิดปัญหาทางสังคม มีปัญหาทางสังคมเกิดขึ้นมามากมาย ทั้งอาชญากรรม และก็ปัญหาอื่นๆ แต่ว่าในทางเดียวกันก็ จะมีรายได้จะมีการจ้างงานจะมีปัญหาหรือ จะมีผลทางทางเศรษฐกิจทางธุรกิจ เพราะต้องถามประชาชนว่าเลือกเอาระหว่างปัญหาของสังคมกับปัญหา กับรายได้ทาง เศรษฐกิจทางธุรกิจจะเลือกอันไหนครับ ห้าจะได้พิสูจน์ว่า คำกล่าวของนายทักษิณบอกว่าเสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการสร้างบ่อนคาสิโน คนที่คัดค้าน เป็นเสียงส่วนน้อย นะครับพวกนี้ก็ทำตัวเป็นไอ้เข้ขวางคลอง หก เพื่อยืนยันว่า คุณทักษิณได้พูดว่าเรื่องการเปิดบ่อน คาสิโนเนี่ย คุณทักษิณคิดมาก่อนคิดมาก่อนสิงคโปร์ด้วยซ้ำไป แต่ว่าถูกคัดค้าน จากพวก มือถือสากปากถือศีล ก็เลยทำให้สิงคโปร์ได้ทำไป การทำประชามติจะยืนยันว่า คำพูดของนายทักษิณ ในเรื่องนี้เนี่ยถูกต้องหรือไม่ เจ็ด ถ้าหากว่านายทักษิณมั่นใจ ว่าการเปิดบ่อนคาสิโนได้รับการสนับสนุนจากประชาชนส่วนใหญ่ ผมก็เห็นว่าก็ไม่ควรที่จะปฏิเสธ เรื่องการทำประชามติถ้ามั่นใจว่าชนะก็ทำ ทำประชามติไป ไม่ควรที่ประกาศทุบโต๊ะว่ายังไงก็ไม่ทำประชามติ ล่าสุดนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องนี้ให้เป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตย ถ้าหากว่าต้องการให้เป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตยจริงก็คือต้องยึดเสียงข้างมาก เมื่อยึดเสียงข้างมากสิ่งที่ชี้วัดได้ก็คือการทำประชามติ เพราะฉะนั้นรัฐบาลควรสนับสนุนให้มีการทำประชามติ ไม่ใช่มุบมิบ มาสร้างบ่อนกาสิโนที่ถูกกฎหมายโดยประชาชนเจ้าของประเทศเขาไม่ได้รับรู้และไม่ได้ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นสนับสนุนนะครับว่าถ้ายึดหลักการประชาธิปไตยต้องทำประชามติครับ